สวัสดีค่ะ ช่องแมลงปอ Channel นะคะ วันนี้เราจะมาคอนเฟิร์มสูตรกันค่ะ คือสูตรทำความสะอาดล้างคราบตะกรันในกาต้มน้ำไฟฟ้ากันนะคะ ว่าทำแล้วเห็นผลจริงๆมีอยู่จริงค่ะ อันนี้คือคราบตะกอนตะกัน ของหม้อต้มกาน้ำร้อนนะคะ มันจะเป็น ตกตะกอนเป็นแบบเนี้ย คือไม่สะอาดนะคะ สกปรกมาก ทีนี้เราจะใช้น้ำส้มสายชู ผสมกับน้ำเปล่า แล้วก็ต้มทิ้งเอาไว้ ต้มทิ้งไว้พอให้เดือด แล้วเราก็จะทิ้งไว้หนึ่งคืนนะคะ จะมาดูกันว่าเป็นแบบไหน นี่เป็นแบบนี้นะ สกปรกมาก แล้วมาดูผลลัพธ์ที่ได้กันค่ะ มาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ มีน้ำส้มสายชูนะคะ เป็นแบบไหนก็ได้นะคะ ที่เหลือใช้ก็ได้ค่ะ น้ำเปล่านะคะ แล้วก็เกลือ มีสามอย่างเท่านั้นค่ะ วิธีทำนะคะ ก็จะมีน้ำเปล่าหนึ่งแก้วหรือเท่ากับสองร้อยมิลลิลิตรนะคะ แล้วก็น้ำส้มสายชูกันสองร้อยมิลลิลิตรเช่นกันค่ะ นี่มีถ้วยตวงให้ดูนะคะ ตวงให้ถึงเลย โอเค แล้วก็เกลือหนึ่งช้อนชานะคะ ใส่ส่วนผสมทั้งหมดลงไปเลยค่ะ ใส่น้ำเปล่าลงไปก่อน แล้วก็ตามด้วยน้ำส้มสายชูนะคะ แล้วก็เกลือหนึ่งช้อนชา ครบหนึ่งคืนแล้วนะคะ เราก็จะมาล้างออกด้วยน้ำยาล้างจานซันไลต์กันนะคะ จะเห็นว่าสะอาดขึ้นเยอะเลยนะคะ ทีนี้เราก็ใส่น้ำให้ท่วม ตรงที่มันเป็นขดลวดนะคะ แล้วก็ ปิดฝาต้มไว้อีกรอบหนึ่งนะคะ ต้มเสร็จแล้วก็เขย่านะคะ แล้วก็เทน้ำออก ก็เป็นอันเสร็จขั้นตอนเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะได้กาต้มน้ำไฟฟ้าที่สะอาด ไม่มีคราบสกปรกและไม่มีคราบตะกรันอีกแล้วนะคะ ดูนะดูกันใกล้ๆเนาะ ฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะ วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ